สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาอัปเดตไกด์กิจกรรมใหม่ในวันนี้นะฮะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะมีชื่อว่า ดูเอล สุดยอดนักอัญเชิญฮะ ถือว่าเป็นกิจกรรมหลักฮะ ประจำ patch 3.7 เลยก็ว่าได้ฮะ กิจนี้แจก Primogem ฮะเยอะมาก แจกของรางวัลเยอะมาก มีมงกุฎฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยในวันแรกวันนี้ฮะถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยเล่นฮะ จะได้ทางด้านของอาวุธใหม่ 4 ดาวด้วยแจกจากกิจกรรมฮะ เมื่อเล่นครบก็ได้ถึงขัด R5 กันเลยทีเดียวฮะ เดี๋ยวกิจกรรมนี้จะเล่นยังไงจะเป็นยังไงนะฮะ ผมจะพาไปดูกันที่หน้าคำอธิบายกิจกรรมเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ ไม่ว่าเติมผ่าน ID Password หรือว่าเติมผ่าน UID ฮะ ราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะ ที่สำคัญฮะทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะฮะเราเข้ามาอยู่กันที่หน้ากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับกิจกรรมฮะจะมีเวลาให้เล่นอยู่ที่ประมาณ 18 วันด้วยกันฮะและก็สำหรับทางด้านคำอธิบายกิจกรรมตรงนี้ฮะเงื่อนไขการเข้าร่วมเนี่ยเพื่อนๆฮะจะต้องมี rank ผจญภัยที่เลเวล 32 หรือว่ามากกว่าขึ้นไปฮะและก็ต้องทำ quest ฮะพวกนี้ให้สำเร็จก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็น quest เทพเจ้าฮะแผนหลบหนีออกจากริโต้ quest โลกฮะสนามรบของลูกเต๋าแมวแล้วก็การ์ดฮะแล้วก็จะมี quest เทพเจ้าฮะอากาชาปลุกปั่น quest ตำนานฉากที่ 1 แล้วก็มี quest ตำนานในฉากที่ 2 ตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าเล่นครบฮะเราจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้เล่นอยาก skip ข้ามฮะก็สามารถ skip ข้ามได้เช่นเดียวกัน หลักๆเนี่ยแค่เลเวลถึง แล้วก็เล่นแค่ quest หลักฮะ quest เทพเจ้า ผมคิดว่าน่าจะเล่นเกมนี้ได้แล้วนะฮะซึ่งจากวันนี้ฮะจะแบ่งเป็นกิจกรรมย่อยฮะ gameplay ย่อยอีก 4 รูปแบบฮะเดี๋ยวแต่ละแบบเนี่ยมันเล่นยังไงจะเป็นยังไงกันบ้างฮะผมจะไกด์ทีละแบบเลยในคลิปนี้ฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยใครที่มาครั้งแรกฮะเพื่อนจะต้องเล่น quest เป็น quest เนื้อเรื่องก่อน ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ quest เนื้อเรื่อง ผมจะเล่นให้แล้วก็จะมีลงแยกให้อยู่แล้วสำหรับใครที่เป็นสาย skip ฮะคอยมาย้อนดูทีหลังก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ในคลิปตรงนี้ฮะเป็นคลิปไกด์กิจกรรม ผมจะข้ามในส่วนของเนื้อเรื่องไป ไม่มีการ spoil อย่างแน่นอนฮะก็กดไปยัง quest กดล็อก quest ฮะทำ quest ให้จบฮะกิจกรรมก็จะเปิดเรียบร้อย ก็สำหรับในส่วนตอนนี้นะฮะผมก็ได้ทำการเล่นเนื้อเรื่องจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ฮะกิจกรรมก็ได้ทำการเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้เพื่อนเนี่ยกลับเข้ามาที่หน้ากิจกรรมอีกครั้งหนึ่งฮะมันก็จะปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้ฮะผมพาไปดูกันที่รายละเอียดกิจกรรมกันเลยดีกว่าฮะกิจกรรมฮะเมื่อเล่นจบแล้วเนี่ยมันจะมีการเปิดขึ้นมาเป็นฉากท้าทายฮะอยู่ที่ 4 ฉากการท้าทายด้วยกัน โดยแต่ละฉากเนี่ยมันก็จะมีมินิเกมหรือว่า gameplay เนี่ยแตกต่างกันออกไปเนาะซึ่งในคลิปนี้ในวันนี้ฮะเราจะมาไกด์ทุกอันเลยว่าแต่ละอันเนี่ยเล่นยังไงฮะเหมือนเดิมฮะเราจะเริ่มกันที่อันแรกก่อนเลยฮะเส้นทางมหัศจรรย์ฮะเพื่อนๆกดขึ้นมา แล้วก็ต้องไปเล่น quest ฮะมันจะเป็น quest สั้นๆฮะไปคุยกับ NPC เพื่อเปิด quest เราก็จะสามารถเล่นเกมตรงนี้ได้แล้วนะฮะสำหรับในส่วนของ quest ฮะเขาก็จะพาเรามาหา NPC คนนี้เลยฮะเราก็ทำการคุยไปได้เลยๆซึ่ง NPC ฮะก็จะอยู่ในงานการจัดแข่งการได้เลยฮะเพื่อนๆก็คุยให้จบฮะเท่านี้ก็สามารถเปิด quest ได้แล้วนั่นเองนะฮะเมื่อเพื่อนทำการคุยจบเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็จะเด้งหน้าแนะนำ gameplay ขึ้นมาตรงนี้เลยฮะซึ่ง gameplay เนี่ยก็เล่นง่ายมากเลย ผู้เล่นฮะจะต้องเข้าร่วมการท้าทายให้สำเร็จฮะแล้วก็มุ่งฮะหรือว่าไปให้ถึงแท่นชมวิวฮะเพื่อรับตาประทับฮะหลังจากที่เราเนี่ยสำเร็จการท้าทายไปถึงแท่นตาประทับแล้วได้รับตาประทับแล้วฮะเราจะสามารถรับรางวัลได้ก็คือเข้าใจได้ง่ายมากๆเลยนะฮะในส่วนกิจกรรมเส้นทางมหัศจรรย์ก็ทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วฮะโดยจะมีฉากท้าทายให้เล่นฮะอยู่ที่ 4 การท้าทายด้วยกัน โดยจะเปิดทีละวันไปเรื่อยๆเนาะในวันแรกฮะเราจะไปลองเล่นกันก่อนเลย กดเข้าร่วมการท้าทายฮะแล้วก็ไปที่จุดวาร์ปได้เลย เมื่อเรามาถึงจุดแล้วนะฮะเราเจอกับเสาท้าทายที่มีสัญลักษณ์ตรงนี้ฮะเราสามารถกดเริ่มการท้าทายได้เลยฮะวิธีการท้าทายง่ายมากเลยฮะเราก็ไปให้ถึงจุดหมายที่เขากำหนดฮะก็จะมีการบินมีการล่อนฮะตรงนี้ก็คือง่ายๆอยู่แล้วฮะอ่ะ ค่อยๆบินไปฮะตามจุดเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆฮะเราต้องไปถึงจุดที่มีตราประทับให้ได้ทันเวลาที่กำหนดเนาะตรงนี้เราจะมาถึงจุดเส้นชัยแล้วนะฮะเราก็ทำการลงไปที่เส้นชัยได้เลยฮะ ลงไปปุ๊บ เท่านี้ฮะการท้าทายก็จบแล้วฮะเราก็กดไปที่สแตมป์ฮะตาประทับปั๊มเข้าไปฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่าลืมนะฮะสำเร็จการท้าทายแล้วอย่าลืมกดสแตมป์รับตาประทับกันไปด้วยนะฮะตรงนี้ก็คือเก็บครบฮะเรียบร้อยแล้วได้เป็นทางด้านของ Primogem 60 Primogem เป็นของอัพพรสวรรค์อีกเยอะแยะมากมายเลยฮะและก็เราจะได้ฮะตั๋วอันนี้300ใบซึ่งตั๋วอันนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วยฮะแล้วก็กดรับไปเลยฮะเรียบร้อยฮะในวันแรกก็จบครบแล้วและก็สำหรับกิจกรรมย่อยอันที่2ฮะต่อมากันเลยดีกว่าฮะมีชื่อว่าช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นฮะเหมือนกันเลยเพื่อนก็กดไปยัง quest เนาะไปคุย NPC เพื่อเปิด quest ก่อนนั่นเองนะฮะโดย quest นะฮะก็ให้เรากลับมาคุยกับ NPC ฮะที่งานการจัดแข่งการ์ดอีกครั้งหนึ่งฮะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะเพื่อนๆก็ทำการคุยกับ NPC คนนี้ไปให้จบฮะเท่านี้เองฮะกิจกรรมก็ได้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อเราทำการคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็จะเด้งหน้าแนะนำ gameplay ขึ้นมาให้กับเราเนาะซึ่ง gameplay ฮะเขาบอกว่าเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้ได้ฮะที่พื้นที่การจัดแข่งทัวร์นาเมนต์ราชานักอัญเชิญของแต่ละเมืองฮะเท่ากับว่าทุกเมืองเนี่ยมันจะมีสถานที่จัดแข่งฮะเราสามารถไปคุยกับเขาฮะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมได้เลยโดย gameplay นะฮะจะเป็นการ duel หรือว่าดวลการ์ดตามปกตินะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้การ์ดของเราเองฮะมันจะมีการ์ดฮะมาให้เราเลือก8ชุดฮะเราก็เลือก3ชุดฮะจาก8ชุดนั่นแหละฮะเมื่อเราเนี่ยจัดการ์ดครบเรียบร้อยแล้วเราจึงสามารถเข้ารับการ duel ได้นะฮะโดยระหว่างการ duel นะฮะเราสามารถกดปุ่มลูกศรเนาะที่ขึ้นมาตรงนี้ฮะเพื่อดูกฎพิเศษในการ duel ด้วยแต่ละการ duel เนี่ยมันก็จะมีกฎพิเศษแตกต่างกันออกไปเนาะมันมีการเลือกระดับความยากได้ฮะใครที่เล่นไม่ค่อยเก่งก็เลือกแค่ระดับง่ายก็ได้ใครอยากท้าทายหน่อยฮะเลือกเป็นระดับยากแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเพื่อนๆสามารถมาอ่านฮะคู่ต่อสู้ของเราได้ฮะแล้วก็เงื่อนไขในการผ่านซึ่งเงื่อนไขเนี่ยง่ายมากเลยฮะใครอยากได้แค่เพชรกับทางด้านของตั๋วบัตรเนี่ยเล่นแค่ระดับไหนก็ได้ชนะ1ครั้งฮะก็คือได้รับครบแล้วใครที่อยากจะเอารางวัลให้ครบฮะรางวัลเยอะเนี่ยก็เล่นยากสุดฮะแล้วก็ชนะให้ได้เนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเราจะไปลองสู้เลยดีกว่าฮะว่าจะเก่งขนาดไหนนะฮะสำหรับเวลาการท้าทายนะฮะก็ให้กลับมาคุยกับ NPC คนนี้ฮะที่งานการจัดแข่งการ์ดนะฮะแล้วก็กดไปเลยฮะฉันอยากลองเล่นดูฮะคู่ต่อสู้คนแรกของเราฮะที่เมืองมอนสเตดฮะนั่นก็คือแอมเบอร์นั่นเองฮะก็เรียกได้ว่าได้ดูแอมเบอร์ฮะเรากดเลยฮะมาเล่นเกมการ์ดกันเถอะฮะซึ่งตรงนี้มันก็จะเด้งหน้าแนะนำขึ้นมาตรงนี้ฮะตรงนี้เนี่ยเราอย่าลืมฮะกดปุ่มลูกศรด้วยฮะมันจะมีกฎพิเศษให้กับเราฮะอันนี้คือกฎพิเศษของ buff นี้ของวันนี้อันแรกฮะตรงนี้ฮะเราก็สามารถเลือกได้ฮะระดับความยากฮะเป็นแบบชั้นมิดฮะไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ฮะเป็นแบบจริงจังอันนี้คือจะยากหน่อยฮะเขาจะมีการแนะนำให้เราฮะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือกการ์ดอันไหนไปเราจะค่อนข้างได้เปรียบฮะมันจะมีปุ่มบอกฮะอันนี้คือได้เปรียบอันนี้คือได้เปรียบฮะเพื่อนๆก็พยายามเลือกฮะการ์ดที่มีขึ้นว่าได้เปรียบฮะมันก็จะสู้ได้ค่อนข้างง่ายนิดนึงเนาะอย่างตรงนี้ฮะผมจะเลือกไปหน้าของเซียวแล้วก็เป็นทางด้านของดีลุกไปฮะ เซียวดีลุกไปแล้วก็เป็นทางด้านของบอสน้ำไปฮะไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่าฮะเมื่อเลือกครบเรียบร้อยแล้วฮะเพื่อนๆก็ทำการกดฮะเข้าท้าทายได้เลยนะฮะมันก็จะเหมือนกันเลยกับเกมการ์ดตามปกติฮะเพื่อนๆน่าจะพอเล่นกันได้พอเล่นกันเป็นอยู่แล้วฮะก็คือ gameplay เนี่ยจะเหมือนเดิมเลยต่างกันแค่ว่ามันจะมี buff หรือว่ามีกฎพิเศษเฉยๆฮะซึ่งในส่วนของ gameplay นะฮะก็จะเหมือนกับ gameplay การเล่นการ์ดทั่วไปเลยฮะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องทอยลูกเต๋าฮะลูกเต๋าเนี่ยมันจะให้มาที8เม็ด8เม็ดฮะเป็นลูกเต๋าที่สามารถใช้งานได้กับทุกธาตุอยู่แล้วฮะเป็นเต๋าสารพัดประโยชน์เนาะเพื่อนๆก็ duel ฮะเอาชนะแอมเบอร์ให้ได้เท่านี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะ โอเคมาตอนนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าเกือบแพ้เลยฮะก็จบไปฮะดูเอลผมเลือกมาแบบโหมดยากสุดเลยฮะก็เรียกได้ว่ายากเหมือนกันนะฮะเกือบแพ้ไปฮะแต่ว่าเอาชนะมาได้ฮะเมื่อจบแล้วก็เราจะกลับไปที่หน้ากิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อเรากลับเข้ามาแล้วฮะก็ทำการรับของรางวัลให้ครบเลยฮะใครที่รู้สึกว่ามันเล่นยากสู้ไม่ชนะสักทีเนี่ยผมคิดว่าเล่นแค่โหมดง่ายฮะน่าจะชนะไม่ยากเท่าไหร่แล้วนะฮะผมคิดว่าวันต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นเมืองรีเย่อินาซุมะแล้วก็เป็นเมืองซูเมรุฮะครบทันทีเลยที่4ฉากฮะแต่ว่าเราจะได้เจอใครเราจะได้ดวลกับใครฮะเพื่อนๆก็รอลุ้นกันได้ฮะแต่คิดว่า gameplay เนี่ยจะเหมือนกันฮะเลือกการ์ดแล้วก็สู้ฮะสู้ให้ชนะก็จบกันเนาะสำหรับกิจในโซนนี้ฮะแล้วก็ต่อมานะฮะเรามาดูกันที่กิจกรรมในฉากที่3กันบ้างดีกว่าฮะนั่นคือภาพเครื่องจักรนิรันดร์บทแห่ง7อัจฉริยะฮะกิจนี้ก็เหมือนกันเลยฮะให้เราเนี่ยกดไปยัง quest ไปคุยกับ NPC เพื่อเปิด quest ก่อนนะฮะซึ่ง quest นะฮะก็จะพาเรามาหา NPC คนนี้ฮะก็อยู่ในงานเดียวกันนั่นแหละฮะเพื่อนๆก็ทำการคุยให้จบฮะเท่านี้กิจกรรมก็จะเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อเราคุยเสร็จแล้วฮะหลังจากนั้นเขาก็จะเด้งหน้าแนะนำ gameplay ขึ้นมาให้กับเราตรงนี้ฮะซึ่ง gameplay ก็ง่ายมากเลยฮะเราเนี่ยต้องทำการปรับตำแหน่งมีการหมุนฮะพื้นของกระดานหรือว่ามีการปรับขนาดฟันเฟืองฮะให้มันเหมาะสมมากที่สุดฮะและก็สำหรับในการท้าทายเนี่ยมันก็จะมีพื้นกระดานที่ไม่สามารถปรับตำแหน่งได้หรือว่าหมุนทิศทางได้อยู่ฮะแต่ว่าเราเนี่ยก็ยังคงสามารถปรับตำแหน่งหรือว่าทิศทางของพื้นกระดานอันอื่นๆได้เหมือนกันนะฮะและก็นอกจากนี้ฮะจะมีพื้นกระดานฮะที่สามารถสลับตำแหน่งกันได้ด้วยโดยนักเดินทางฮะสามารถสลับกันได้อย่างอิสระเลยฮะและก็นอกจากนี้ฮะยังมีพื้นกระดานบางอันฮะที่เราเนี่ยสามารถหมุนฮะตามเข็มนาฬิกาได้อีกด้วยฮะและก็สามารถใช้ประโยชน์ฮะจากสมบัติพิเศษจากพื้นกระดานเนี่ยทำให้ฟันเฟืองเนี่ยมันต่อกันได้นั่นเองเนาะและก็ในตอนที่ติดตั้งฟันเฟืองฮะหรือว่าปรับพื้นกระดานเนี่ยมันจะมีบางตำแหน่งฮะที่มันปรับแล้วมันปรับไม่ได้ฮะมันติดฮะเราก็ต้องหมุนที่ส่วนอื่นๆก่อนฮะจึงจะสามารถปรับได้เนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะในส่วนตอนนี้นะฮะกิจกรรมก็ทำการเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งกิจกรรมฮะมีให้เล่นค่อนข้างหลากหลายฉากมากๆฮะมีถึง8ฉาก8การท้าทายด้วยกันฮะฉากแรกฮะเราจะเริ่มกันที่เมืองมอนสเตดเนาะซึ่งวิธีการเข้าร่วมฮะง่ายมากเลยฮะเพื่อนๆเนี่ยมาหา NPC คนนี้ฮะแล้วก็มันจะมีผ้าเนาะที่คลุมอยู่ฮะ2ฝั่งฮะเราต้องเล่นอันแรกก่อนฮะก็คือฝั่งซ้ายแล้วกดเล่นเลยฮะมันก็จะเป็นการเข้าร่วมการท้าทายนะฮะซึ่งในส่วน gameplay ตรงนี้ฮะเพื่อนๆก็สามารถกดสลับกระดานได้ฮะตรงนี้ฮะเป็นสัญลักษณ์เนาะกดสลับฮะแล้วกดอันนี้ฮะมันก็จะเป็นย้ายอันซ้ายมาอันขวาย้ายอันขวามาอันซ้ายฮะเพื่อนๆก็ลองย้ายไปย้ายมา แล้วก็ตรงนี้ฮะมันจะมีฟันเฟืองเนาะแล้วกดไปที่เพลาหรือว่าฟันเฟืองฮะมันจะมีให้เลือกฮะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ฮะเพื่อนก็ลองใส่ได้ฮะผมจะลองใส่อันนี้ไปฮะถ้าอันไหนไม่ได้ก็ลองเอาออกฮะลองเปลี่ยนอันฮะลองเอาออกลองเปลี่ยนอันแบบนี้ก็ได้ฮะแล้วก็ต้องหมุนอันนี้ให้ได้ด้วยเนาะแล้วกดอันนี้ฮะแล้วก็ลองใส่อันนี้ไม่ถึงฮะอันนี้ได้แล้วฮะก็คือจบแล้วฮะใครที่เล่นไม่ได้ลองเล่นตามผมก็ได้ฮะหรือว่าใครเนี่ยมีวิธีที่ทำให้หมุนง่ายกว่านี้ฮะก็ลองเล่นได้ฮะผมใช้เวลาไปประมาณ 48 วินาทีฮะอันแรกก็ไม่ยากสักเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็คือจบแล้วฮะเราก็เปิดมาเลยฮะอันแรกหลังจากนั้นฮะเราก็ไปเล่นอันต่อไปที่อยู่ทางด้านขวามือเลยฮะเมืองนึงเนี่ยมันจะมีอยู่ที่2อันเนาะเมืองละ2ฮะมอนสเตอร์2เมืองต่อไปก็อย่างละ2อย่างละ2ฮะเหมือนจะเล็กไปฮะเราลองเอาออกฮะ แล้วก็ใส่อันนี้แทนฮะเรียบร้อยฮะอันนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายนะจบไปแล้วฮะอันที่2ใช้เวลาเพียงแค่22 วินาทีเท่านั้นนะฮะจบแล้วฮะแล้วก็กดเปิดเผยไปหลังจากนั้นฮะให้กลับไปที่หน้ากิจกรรมฮะเพื่อรับของรางวัลกันเนาะสำหรับของรางวัลฮะเพื่อนก็ทำการรับไปได้เลยฮะมันก็จะมีเพชร Primogem มีของอัพอาวุธฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของในการน้ำชาเนาะเป็นเฟอร์นิเจอร์ฮะเราก็รับเลยฮะ1อันรับเลยฮะ2อันซึ่งตรงนี้ฮะมันจะเปิดได้เลยฮะทีละวันทีละวันฮะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันเปิดทีละ2นะหรือง่ายๆฮะมันเปิดเมืองหนึ่งละ2ภาพฮะเมืองละ2อันเมืองละ2อันฮะครบทันทีเลย8ฉากฮะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะและก็สลับต่อมานะฮะเรามาถึงกิจกรรมย่อยอันสุดท้ายแล้วฮะนั่นคือลูกเต๋ากลลับฮะแล้วกดไปเลยฮะแล้วก็เหมือนเดิมเลยทำการเปิด quest ไปคุยกับ NPC ก่อนนะฮะทางด้านของ quest นะฮะก็จะพาเรามาหา NPC คนนี้ฮะก็เหมือนเดิมเลยทำการคุยให้จบฮะเขาก็จะเด้งหน้าแนะนำ gameplay ขึ้นมานั่นเองเนาะซึ่งการแนะนำ gameplay ฮะในระหว่างการท้าทายเราฮะเมื่อเราเอาชนะศัตรูได้เนี่ยมันจะมีการสุ่มฮะได้รับลูกเต๋า7อัจฉริยะฮะซึ่งลูกเต๋าเนี่ยจะมีอยู่ที่7ชนิดฮะแล้วก็มีธาตุอยู่แล้วก็รวมไปถึงฮะมีธาตุที่เป็นลูกเต๋าสารพัดประโยชน์ด้วยฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าในทีมของเราฮะมีตัวละครชนิดธาตุใดๆฮะมันจะมี rate up ฮะโอกาส drop ฮะลูกเต๋าธาตุนั้นเพิ่มมากขึ้นด้วยซึ่งในระหว่างการท้าทายเนี่ยเราจะสามารถเก็บลูกเต๋าได้มากสุดฮะอยู่ที่4ลูกด้วยกันซึ่งถ้าเกิดว่าเต๋า4ลูกเนี่ยที่เราเก็บมาได้ฮะมีธาตุที่ไม่สอดคล้องกับตัวละครที่อยู่ในทีมเลยนะฮะใน turn ต่อไปเนี่ยหรือว่าในรอบต่อไปฮะมันจะมีการเปลี่ยนฮะให้มาสอดคล้องกันอย่างเช่นแบบนี้ฮะตามภาพเลยแล้วก็ในระหว่างการท้าทายฮะทุก 20 วิเราจะสามารถใช้ skill ฮะการทอยกำราบศัตรูได้1ครั้งด้วยกันฮะซึ่งตรงนี้นะการทอยแต่ละครั้งฮะเราจะเสียลูกเต๋า7อัจฉริยะทั้งหมดเลยฮะในขณะนั้นเพื่อปล่อยคลื่นกระแทกออกไป1ครั้งฮะซึ่งจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแก่ศัตรูโดยรอบด้วยฮะโดยที่ชนิดธาตุฮะของความเสียหายของคลื่นกระแทกครั้งนี้ฮะจะขึ้นอยู่กับตัวละครที่อยู่ในสนามฮะถ้าเกิดว่าเป็นธาตุไหน ก็จะแรงเป็นธาตุนั้นนั่นเองเนาะและเรายังสามารถรับ buff ฮะได้หลายชนิดมากยิ่งขึ้นด้วยชนิดธาตุของลูกเต๋าสารพัดประโยชน์เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นชนิดเดียวกันกับตัวละครที่ร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นเสมอนะฮะซึ่งในระหว่างการท้าทายฮะเราจะต้องเอาชนะศัตรูที่ปรากฏตัวฮะอย่างต่อเนื่องภายในเวลาที่กำหนดฮะให้ได้เยอะที่สุดฮะเพื่อรับคะแนนและก็สู่ระดับสูงฮะยิ่งชนะได้มากขึ้นคะแนนก็ยิ่งมากขึ้นเนาะจบครบก็จะมีการประเมินคะแนนฮะเป็นเหรียญตาแบบนี้ให้กับเราทุกทีเลยนะฮะก็มีให้เล่นอยู่ที่ 4 ฉาก 4 เมืองด้วยกันฮะสำหรับเมืองแรกก็เหมือนเดิมเลยที่มอนสเตดฮะเราได้รับคะแนนฮะเพียงแค่ 2,000 คะแนนเราจะได้รับของรางวัลทั้งหมดนะฮะตรงนี้ก็เพื่อนฮะสามารถกดเข้าท้าทายเลยวิธีการเข้าท้าทายฮะง่ายมากเลยฮะก็ให้กลับเข้ามาหา NPC คนนี้อีกครั้งฮะทำการคุยกับเขาฮะแล้วก็เริ่มการท้าทายได้เลยนะฮะเราสามารถเลือกฮะระดับความยากได้ฮะยิ่งเลือกยากมากเท่าไหร่ฮะเลเวล monster จะยิ่งเยอะแล้วก็ตัวคูณคะแนนเนี่ยจะยิ่งเยอะเท่านั้นฮะซึ่งทีมตรงเนี้ยเพื่อนๆฮะสามารถเลือกตัวละครอะไรก็ได้เลยเอามาลงฮะขอแค่มันสามารถสู้แล้วก็กำจัด monster ฮะได้ง่ายที่สุดก็เพียงพอแล้วนะฮะและก็สำหรับตอนนี้ครับผมก็ทำการจัดตัวหรือว่าจัดทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับใครฮะที่อยากจัดทีมตาม buff ด้านซ้ายมือเนี่ยก็สามารถจัดได้นะมันจะ buff ช่วยเราฮะค่อนข้างแรงมากเมื่อเข้ามาถึงการท้าทายแล้วนะฮะก็จะเป็นทางด้านของ dungeon แล้วก็มีกุญแจฮะเพื่อนๆสามารถกดเปิดฮะแล้วก็ทำการต่อสู้แล้วก็กำจัดมอนได้ตามปกตินะฮะตรงนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยรีบฆ่ามอนฮะให้ได้เร็วที่สุดให้ได้เยอะที่สุดฮะเพื่อเก็บคะแนนเนาะซึ่งตรงนี้ฮะสังเกตว่ามันจะมี buff เนาะปุ่มตัว T ฮะเมื่อกดแล้วเนี่ยมันจะเป็น buff ที่ระเบิดขึ้นกระแทกออกมาฮะแบบนี้ฮะ ปึ้มฮะซึ่งถ้าเกิดว่าผมเนี่ยใช้ตัวละครไฟฟ้ามันก็จะระเบิดเป็นไฟฟ้าฮะถ้าเกิดว่าใช้ตัวละครธาตุไม้หรือธาตุอื่นๆเนี่ยมันจะระเบิดขึ้นกระแทกมาเป็นธาตุนั้นเนาะซึ่งตรงนี้ฮะความแรงมันจะขึ้นอยู่กับลูกเต๋าฮะที่เราเก็บได้ตรงนี้ฮะยิ่งธาตุซ้ำกับคนในสนามฮะมากเท่าไหร่ฮะมันก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นเนาะตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรฮะเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องของ buff ก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้ว monster เนี่ยต่อให้เราฮะปรับยากสุดมันก็ไม่ได้อึดมันก็ไม่ได้ยากอยู่นะฮะตรงนี้ก็คือผมจะปล่อยไหลยาวๆเลยยันจบเลยนะฮะแล้วก็สำหรับตอนนี้ฮะผมก็ทำการเล่นฮะจนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะผมก็ได้อยู่ที่ประมาณ 6,009 คะแนนฮะซึ่งคะแนนเนี่ยมันได้เยอะมากๆฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเล่นฮะแค่รับของรางวัลจนครบเนี่ยแค่ 2,000 แต้มผมมองว่ามันค่อนข้างง่ายของรางวัลกันอีกครั้งนึงเลยฮะรับไปเลยฮะ50 เพชรฮะแล้วก็เป็นเงินโมราเป็นสมุดเป็นแร่ไปฮะซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกไปฮะมีการท้าทายอยู่ที่ 4 การท้าทายฮะโดยจะเปิดทีละวันหนึ่งทีละ 3 วันแล้วก็ทีละ 5 วันฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลฮะทุกกิจกรรมเลยตรงนี้ฮะเพื่อนๆสามารถดองเอาไว้และคอยมาเล่นทีเดียวฮะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็สำหรับต่อไปนะครับผมจะพามาที่การแลกรับของรางวัลหรือว่าการรับฮะอาวุธฟรี 4 ดาวฮะแจกขัด R5 ด้วยในกิจนี้ฮะเพื่อนๆก็เข้ามาถึงฮะรับของรางวัลจากตรงนี้ให้เรียบร้อยฮะมันจะมีตั๋วพิเศษฮะและกดที่รางวัลอาวุธฮะเราใช้ตั๋วพิเศษนี่แหละจากการเล่นกิจกรรมเมื่อกี้ฮะซึ่งวันแรกวันเดียวฮะเราสามารถแลกฮะธนูได้แล้วฮะเอามาใช้ได้เลย1อันฮะเราจะกดรับเลยฮะรับของรางวัลฮะนี่ฮะได้มาแล้วฮะธนูแจกฟรี4ดาวฮะขัด1ฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากขัดเพิ่มฮะก็สามารถมาแลกได้เพิ่มนะจากที่ตรงนี้ฮะรางวัลดูเอลฮะเข้ามาเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีเยอะมากฮะเป็นทางด้านของของอันนี้ฮะ600ฮะทีละ600เป็นทางด้านของมงกุฎด้วยซึ่งวันแรกฮะเราสามารถขัดได้อยู่ที่ R3 ด้วยกันฮะผมแลกมาเลยฮะขัด R3 ฮะที่เหลือก็อาจจะต้องรออีกวันหนึ่ง2วันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะขัด R5 ได้ไม่ยากฮะแล้วก็มงกุฎเนี่ยเพื่อนก็สามารถแลกได้ฮะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นกิจกรรมครบทุกฉากฮะไม่ขาดเลยเราจะได้รับของรางวัลตรงนี้แลกได้ครบอยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นจะแลกอะไรก่อนอันนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยฮะอันนี้คือได้ครบอยู่แล้วเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะกิจนี้แจกเยอะมากฮะรวมของรางวัลฮะจาก4ฉากตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ Primogem เนี่ยผมบอกเลยว่าได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 Primogem ฮะได้ Primogem เนี่ย 1,000 บวกๆอย่างแน่นอนฮะไหนจะแร่สมุดของอัพพรสวรรค์ของอัพอาวุธอีกฮะได้เยอะมากฮะแล้วแค่นี้พอฮะยังได้ของรางวัลเป็นอาวุธฟรี4ดาวฮะอันนี้คือใช้งานได้ค่อนข้างดีด้วยฮะแล้วก็มีของรางวัลจากการดูเอลอีได้เป็นมงกุฎได้เป็นเงินได้เป็นสมุดตรงนี้อีกฮะแล้วก็สามารถแลกของขัดเกลาขัด R5 ได้สบายๆฮะกิจนี้ถือว่าเป็นกิจที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆแถมเนื้อเรื่องฮะก็ยังคงน่าสนใจมากฮะเราได้ท่องเมืองไม่ว่าจะเป็นมอนสเตดลีเย่อินาซึมะแล้วก็ซูเมรุฮะครบทุกเมืองเลยก่อนที่เราจะไปฟอร์เทนฮะแล้วก็ไปกับตัวละครตัวใหม่เนาะอย่างน้อง Charlotte ด้วยฮะน่าติดตามมากๆใครอยากรอติดตามเนี่ยผมจะลงเนื้อเรื่องแยกเอาไว้ให้อีกคลิปหนึ่งเพราะฉะนั้นก็สามารถมาตามดูเนื้อเรื่องได้นั่นเองเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเควันนั้นก็จบนะฮะสำหรับการไกด์กิจกรรมหลักเลยใน patch นี้ฮะ 3.7 ฮะเราจะมาดูสรุปช่วงท้ายกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะสรุปเลยฮะกิจนี้ฮะจะมีเวลาให้เราเล่นอยู่ที่ประมาณ 18 วันด้วยกันแล้วกิจฮะเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากเราจะได้ไปฮะครบทุกเมืองเลยตั้งแต่มอนสเตดลีเย่อิเดซุมะและก็เมืองซูเมรุด้วยซึ่งตัวเดินเรื่องฮะเป็นตัวละครใหม่จากเมืองฟอร์เทนอย่างน้อง Charlotte ฮะแล้วก็กิจกรรมมีให้เล่นอยู่ที่4ฉากฮะก็ไม่เยอะและก็ไม่น้อยฮะแต่ละกิจเนี่ยผมคิดว่าใช้เวลาไม่นานมากก็เคลียร์ได้แล้วฮะแล้วก็ไม่ค่อยยากด้วยฮะเพชรเนี่ยไม่ต้องบอกนะครับเพชรนี่คือเยอะมากไม่ต่ำกว่า 1,000 gem บวกๆอย่างแน่นอนฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยไฮไลท์เลยฮะของกิจนี้ก็คือแจกเป็นธนู4ดาวฟรีอันนี้ก็เพื่อนเนี่ยพลาดไม่ได้เลยฮะเล่นแค่วันแรกครับเพื่อนเนี่ยจะได้ธนูเอาไปอัพเอาไปใช้เลย ขัดถึง R3 ด้วยใน Day 1 นะ ตรงนี้ฮะแลกได้เลย แล้วก็ตรงนี้ฮะเราสามารถฮะมาแลกของลับเพิ่มไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกมงกุฎฮะของขัดเกลาซึ่งวันแรกเนี่ยได้ถึง R3 เลยนะฮะ แล้วก็พวกเงินพวกสมุดพวกแร่ฮะมาแลกเพิ่มเติมได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเหมือนเดิมเลย ใครที่มีคำถามฮะอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยฮะใครที่ชอบฮะก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็หนึ่งกระปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย